ครับสวัสดีครับสมาชิก เมื่อท่านได้สมัครเรียบร้อยแล้ว ท่านก็เอาอีเมลและ password มาเข้าสู่ระบบได้เลยครับผมเมื่อท่านได้ password เรียบร้อยท่านก็มาเข้าที่หน้าเดิมนะครับ กดล็อกอินครับ ใส่อีเมลที่ท่านสมัครและ password นะครับครับ เมื่อใส่ password เรียบร้อยท่านกด Submit เลยครับผม ท่านก็จะเข้ามาสู่หน้าแรกของแอปพลิเคชันนะครับ ให้ท่านไปแตะตรง DMW DAPP ไอคอนแรกครับผม ท่านก็จะเข้ามาสู่หน้า DMW Wallet List ครับ ก็จะมีคอยต่างๆให้ให้ท่านเห็นนะครับ เช่น ดับเบิลยู เอฟ ซี พี เอ ดี ที ดี ดับเบิลยู ซี จี ซี ดับเบิลยู เอฟ ซี เอ ที่เราจะใช้งานนะครับ แล้วก็ Ethereum ซึ่งเป็นคริปโตเคอเรนซีตัวหนึ่ง ที่เป็นเบอร์สองรองจาก Bitcoin นะครับให้ท่านคลิกไปที่ ดับเบิลยู เอฟ ซี เอ เลยครับ ครับ เมื่อท่านมาหน้านี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านจะต้องเอาเอ่อ wallet เลขที่กระเป๋าเนี่ยฮะ เพื่อส่งให้ทางหน่วยงานของทางญี่ปุ่น โดยให้คุณป๊อกรับทราบนะครับ ผ่านทางคุณป๊อกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูกระเป๋าได้อย่างไร แล้วก็กดตรง receive ครับ กด receive เนี่ยก็จะมีเลขที่กระเป๋าด้านบนนะฮะ แล้วก็มี คิว อาร์ code นะครับ ก็ให้แคปจออันนี้ไว้เนี่ย ส่งไปให้คุณป๊อก ตอนหลังนะฮะเมื่อหลังจากที่สมัครเสร็จ ครับแล้วอีกหน้าจอที่ท่านจะต้องส่งก็คือหน้าจอ เอ่อ หน้าจอนี้นะฮะแคปหน้าจออันนี้ด้วยนะครับเพื่อส่งไปควบคู่กับ ตัวตัว คิว อาร์ Code ครับผม ครับอันนี้กรณีเราต้องการรับเงินเพื่อให้เขาเนี่ยโอนเงินเข้ามาใน wallet ของเรา ครับเมื่อเรามีเงินใน wallet ของเราแล้วเนี่ยเวลาขั้นตอนต่อไปเราจะใช้งานเนี่ย โดยการ ใช้งานเราก็ต้องใช้วิธีการกด send ครับ กด send นะฮะกด send เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีหน้าต่างให้ถ้าเขามี คิว อาร์ code ให้เรายิงเราก็กดตรง คิว อาร์ code แล้วก็ยิง คิว อาร์ code นะครับ หรือ copy address มาวางตรง ช่อง to นี่นะฮะกรณีที่ไม่ ไม่มี คิว อาร์ code นะครับ copy นะฮะ copy จากลิงก์จาก wallet ที่คนที่ต้องการจะให้เราโอนไปให้เขาก็จะมี เลขที่กระเป๋ามาให้เราโดยวิธีไหนอาจจะเขาส่งมาผ่านทางไลน์ผ่านทาง อีเมลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการ โอนไปนะครับ สองร้อย ดับเบิลยู ซี อะไรก็ว่าไปนะครับแต่มีค่าธรรมเนียมในการโอนก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ดับเบิลยู เอฟ ซี นะครับ ก็จะมีสมมติโอนสองร้อยก็จะบวกไปอีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ดับเบิลยู เอฟ ซี นะครับผมแล้วก็กดกด send นะฮะกด send ในเมื่อเรามีกระเป๋าถูกต้องแล้วกด send เงินก็จะออกจากกระเป๋าเราไปสู่ กระเป๋าเข้าทันทีครับผม ครับต่อมามาดูเมนู เมนูแชร์นะครับแชร์ กดแชร์ปุ๊บเนี่ยเราจะส่งเลขเลขที่กระเป๋าไปให้เพื่อน กดแชร์แล้วก็ไปที่ ไลน์